สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้ข่อยบ่ได้มาเกี่ยวข้าวหรอกพี่น้อง สิไปเบิ่งเห็ดบดอยู่ลุ่มพู้นเนาะ ป้าจ่อยเพิ่นอยู่นำหลานเพิ่น อยู่นำสาวมิวกี้เนาะ ก็เลยสิไปเลาะเบิ่งเห็ดบดพี่น้อง บ่อนมันเคยออก เห็นเขาเจ้าว่าเห็ดบดออกหั้นแหละ แต่บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่นะพี่น้อง ก็เชย แล้วก็เลยสิเบิ่งข้าวลุ่มแถวลุ่มเลยเนาะ ตั้งแต่ข้าวอันงั้นออกข้อยก็บ่ได้ไปเลาะจักเทื่อพี่น้อง ก็เลยสิไปเลาะเบิ่งข้าวอยู่ลุ่มเลย ซุมเพิ่นก็เกี่ยวข้าวคาบแลงเด้อพี่น้อง โอ้ เกี่ยวข้าวคาบแลงแถวโน้น โตโต มื้อนี้จักสิเคิ่งบ่เคิ่งเนาะ เกี่ยวอีกมื้ออื่นพู้นจั่งสิแล้ว <laughs> กะเฮ็ดเป็นกำเนาะ หรือว่าภาษาบ้านเฮาเขาเจ้าเอิ้นว่าเฮ็ดประดับเอา เกี่ยวประดับ มันจั่งแห้งไว เวลาเฮาเฮ็ดเป็นผ่อนน่ะว่า เพราะว่ามื้ออื่นสิมัดเนาะ มื้ออื่นนี่มัดเบิดมื้อเลย สิฮุบ สิคน สิมัดมื้ออื่นนี่ คันเฮ็ดเป็นผ่อนแล้ว มันเวลาเฮาปิ้นขึ้นมาแล้วมันยังบ่ค่อยแห้งนะพี่น้อง ทางลุ่ม พู้น บัดนี้ก็เลาะลงไปพู้น กกดอกดาวเฮืองแม่เพิ่นก็เอามาหาหว่านใส่กองเฟืองเก่า แต่ว่างัวมันกินเบิดแล้วเนาะค่ะ มันก็สิเป็นแปนๆ นี่ ดอกเสยพี่น้อง มิวกี้อยู่นำป้าเพิ่นเนาะมื้อนี้ เพราะว่าสาวจ่อยเพิ่นออกมานานำมื้อนี้ แต่ว่าคาบแลงเพิ่นไปลงเกี่ยวข้าวเนาะ เพิ่นก็มาเกี่ยวข้าวซอยคาบเช้าหั้นแหละ ก็เลยไปเบิ่งเห็ด เพิ่นอยู่นำหลาน ผู้เด้ผู้ข้าวสุกอยู่ผู้ก็มี แถวนี้ก็มีพี่น้อง แล้วก็พู้นอยู่ลุ่มหมู่กกขามผู้ก็มี อีกบ่เฮิงก็ได้เกี่ยวคือกันแหละ ข้าวอันนี้ก็ได้พี่น้อง ข้าวอันนั้นได้นี่ก็จะเอิ้นข้าว 11 ข้าวแบบสิสุกนำหลังข้าวดอหั้นนะ แต่บ่เชิงกับเป็นข้าวงันเด้ ตั้งแต่ข้าวออกข้อยก็บ่ได้ลงมาเลาะจักเทื่อ มื้อนี้ก็เลยสิไปเบิ่งเห็ดก็เลาะเลยพี่น้อง มันเป็นอันนี้หลายพี่น้อง พ่อเพิ่นดึงเบิ่งเพิ่นว่าด้วงดั้นคอมัน กระบงเนาะ กระบงดั้นคอมัน มันตายเป็นแนวนี้ หลายพอสมควรอยู่นะ โอ้ เขาเอิ้นว่าตายเป็นดอกเลา โห เป็นป่าอยู่หม่องหั้น ไฮ่ใดก็คือกันเบิดหลายๆ พี่น้อง อันที่ว่ามันเป็นขาวๆ ตายสิ หมากมันก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ พอดีเหมาแล้วส่ำนี้บ่ พอดีเฮ็ดข้าวเหมาพี่น้อง แต่บ่ได้เฮ็ดเนาะ เพราะว่ามันยาก มันบ่ค่อยมีเวลา มันเสียเวลาคั่วพี่น้อง คั่วกว่าจะได้ มันบ่แม่นเรื่องง่ายๆ นี่นานี่สิดำถี่เด้ ดำห่างแฮงสิบ่ได้เกี่ยว นาคำนาตมแบบล่มๆ งามๆ น่ะ เขาเจ้าดำห่างๆ แต่นาเฮาแบบนาดินทราย ยิ่งดำห่างยิ่งแบบเกี่ยวสองสามมัดหนึ่งก็เบิดไฮ่แล้วเนาะ โถ ตัวนี้แฮงงานช้างเลยตัวนี้ ขะบัดสุกจักหน่อย แฮงยาก บัดสุกจักหน่อยค่ะพี่น้องเอ้ย เกี่ยวก็ยาก คนก็ยากอีก อย่างก็หลาย หลายกว่าตัวนั้นบ่ หลายกว่าเด้เนาะ มีแต่งานใหญ่ๆ หลายกว่าข้าวดอ ตัวนี้สุกกะบ่มีคนเกี่ยว ทั่วทีป อันนี้แฮงหลายกว่าข้าวดออีก ก็ได้จ้างอีกได้ล็อตหนึ่งพี่น้อง โอ้ คันนาหก เบิ่งคันนาข่อย คำบ่ใส่ขายาวมานี่แสบฮอดฮาด บ่จักหญ้าคมๆ บ่จักหนาม เบิ่งฮวงข้าวอันนี้ ปีนี้ปะข้าวสูงไปเลยเนาะ เบิ่งฮวงข้าวอันนี้ คือว่าฮวงบ่ค่อยยาวปานใด บ่ค่อยดก บ่ค่อยใหญ่ปานใด ต้นเป็นต้นเป็นกกข้าวงามๆ แท้นี่ ข้าวงันอัน ข้าวกลางสูงปีกายนี่คือสุข่อยใส่มันล้มก็เลยปะ แต่มันก็แบบเดียวกับข้าวนี่แหละ รสชาติหรือว่าความอ่อน หรือว่าความหอมคือกัน ตอนนี้ก็มาฮอดบ่อนเห็ดบดออกพี่น้อง มาจอบเบิ่งบ่อนเคยออกเนาะ มันออกสุดก่อนได้ ตัวนี้แก่ไปเลย อาทิตย์ที่แล้วค่ะ แต่ข่อยบ่ได้มาเบิ่ง มันแก่ไปแล้ว บัดนี้โตรุ่นมันออกใหม่ รุ่นมันออกใหม่กะเห็นเขาเจ้าได้เนาะ นี่ดอกจูมๆ โตมันกำลังแตกใหม่ก็มี แต่อันนี้โตสุดก่อน มันยังเปียกอยู่ได้ ยังบ่ได้แห้งพี่น้อง แต่บ่เก็บดอกเนาะ เก็บไปแล้วก็บ่มีไผกินเห็ดบด คันโตอ่อนมันกินอยู่ โตเฒ่ามันไผก็บ่กินก็เลยบ่เก็บเนาะ มีแต่เฒ่าเบิดเลยพี่น้อง ไปทางใดก็ ถ้าดอกเฒ่ามันยังอยู่ในคอน ดอกแบบว่า นี่ อันนี้สุดก่อน อันนี้มันก็คุ คุแล้วมันเกิดใหม่สุดนี่บัดนี้ ถ้ามันยังอยู่ในคอนมัน มันบ่เกิดใหม่นะ นอกจากต้นนี้คุลงจากคอน หม่องนี่งามอยู่ อันส่วนน้อยสิมีตัวงามคือจังซี่นะพี่น้อง คำงามคือสิหลายๆ เนี่ยก็คักอยู่ดอก ลมพัดวอยๆ พี่น้องเอ้ย คันนั่งอยู่ฮ่มๆนี่หนาวเด้ นั่งอยู่เถียงนายังหนาว คันเกี่ยวข้าวหาตากแดดหาลมๆบ่สิพอดีเย็นคัก เลาะเบิ่งเห็ดก็มีแต่ดอกเฒ่า บ่เก็บพี่น้อง แวะเบิ่งทีมงานเกี่ยวข้าว โตนี้ข้าวคือโตอยู่ลุ่มหั้นแหละ กล้าข้าวดอมันเบิดก็เลยเอาขึ้นมาดำอยู่โคก เป็นข้าวดอ บ่ฮู้สายพันธุ์อิหยัง ข้อยก็บ่ค่อยฮู้จักดอกเนาะ ฮู้แต่ว่าเป็นข้าวดอนะพี่น้อง ส่ำนี้ถือว่าโอเคอยู่เนาะ บ่อนมันงาม ลมวอยๆพี่น้อง หนาวเด้ เย็นกลางคืนมา หมอกมันแฮงนะ มันเย็นอีหลีกลางคืน ออกมาข้างนอกก็ลม อยู่ในเฮือนก็เย็น เย็นแบบน้ำหมอกเด้ โอ้ ไฮ่แถวนี้หางามอยู่พี่น้อง ไฮ่แถว หุ่มมาหยอกบ่าวแง้มบ่ ผู้สาวซ่ำน้อยมาเกี่ยวข้าว สาวซ่ำน้อยกับผู้บ่าวซ่ำน้อยพี่น้อง ไฮ่มันมีแต่อันน้อยๆเนาะ แยกกันเกี่ยว ผู้ใดสิเกี่ยวโตใดก็เกี่ยวพี่น้อง มื้ออื่น บ่ฮู้ผู้อื่นเพิ่นสิจ้างอีกจักคน จ้างเกี่ยวข้าวพอได้เงินซื้อกินกับซื้อบัตรเติมเงินพี่น้อง บ้านนอกของนาเฮา บ่ได้หาหยังเนาะ มีคนจ้างเกี่ยวก็เกี่ยว มีแนวเฮ็ดก็เฮ็ด ยามบ่มีแนวเฮ็ดก็อยู่ซื่อๆพี่น้องเอ้ย โอ้ ลม มีบ่เพลงอัน ลมพัดข้าวดอหั้นเนาะพี่น้อง ลมพัดวีวี มาลุ้นเนาะ ปีนี้สิได้จักสอบเด้ปีนี้ รอบแลงสาวแพนก็ลงมาเกี่ยวนำ รอบเช้าเพิ่นเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่เลยบ่ได้ลงมาเกี่ยวเนาะ บ่อนมันงามนี่ก็ฮวงใหญ่ฮวงยาวพอสมควรเด้พี่น้อง นี่บ่อนมันงาม เบิดงามส่ำนี้แหละ เบิ่งฮวงมัน ถ้านาโนนเนาะ มันบ่เป็นนาท่งนาทามก็ต้องใส่ข้าวดอหั้นแหละ คันใส่ข้าวงันผัดน้ำแห้งปะก็บ่ได้กินอีกพี่น้อง ต้องใส่ข้าวดอ ก็เขาเจ้าสิใส่ข้าวดอหลายทางฝั่งลาวนี่นะ ฮ้อนแดด โอเคเนาะพี่น้อง ข้อยก็สิเมือแล้วเนาะบัดนี้ ยันว่าสาวจ่อยเพิ่นอยากไปขุดจิหล่อ ข้อยก็สิมาอยู่นำมิวกี้ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเด้อ ที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมา สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง